สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะวันนี้นะคะใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอ random นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมา random ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบอะไร ในตัวคุณ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาชอบอะไรบ้างในตัวคุณ เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นคือคนที่คุยด้วยนะคะ จะเป็นคู่ชีวิต จะเป็นแฟน หรือเป็นใครก็ตามที่กำลังเริ่มคบกันหรือคุยกัน คุณมีข้อดีข้อเสีย หรือคุณมีอะไรที่ดึงดูดสามารถดึงดูดเขาได้นะคะ คุณมีเสน่ห์อะไรบ้าง เราลองมาดู random นี้กันนะคะ จงใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชม random เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คพลังงานด้วยไพ่ Oracle สำรับนี้ของคุณก่อนนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ Oracle นะคะ เช็คพลังงานของคุณ ว้าว วันนี้พลังงานของคุณเต็มเปี่ยมเลย คุณมีพลังงานออร่า พลังงานของคุณอะเปล่งประกายเห็นไหมรัศมีออกไปนะคะ เหมือนนางฟ้าคนตัวนี้กำลังแปลงร่าง กุมหนังสือหรือกุมตำราอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณค่อนข้างมีความคิดที่มันกว้างไกลอะคุณค่อนข้างที่จะมี passion มีอารมณ์ที่มันค่อนข้าง enjoy ละหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว หรือในรอบระยะเวลาที่ผ่านมาในรอบระยะเวลาอาทิตย์เนี้ย คุณค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่วันเนี้ยตอนเนี้ยคุณค่อนข้างมีแบบมีพละกำลังกายพละกำลังใจหรือมีอะไรที่มันปลดปล่อยอะทำให้คุณรู้สึกว่า คลายปัญหา เรื่องบางเรื่องลงได้บ้างนะคะพลังงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นเนาะ โดดเด่นมากๆเลยตอนนี้นะคุณตอนนี้นะคะ คุณสามารถที่เหมือนแบบ จะแก้ไขปัญหาอะไรได้บางอย่างแหละ ปัญหาที่มันคาราคาซังในใจคุณหรือปัญหาที่มันไม่สามารถที่แกะออกได้หรือเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆของคนใกล้ตัวคุณหรือคนในครอบครัวหรือใครก็ตามเนี่ย ที่คุณรับรู้ไว้อะคุณกำลังจะปลดปล่อย หรือคุณกำลังเหมือนแบบไม่อยากรับรู้แหละ หรือแก้ไขปัญสถานการณ์ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณก็มีแววที่จะยิ้มได้แล้วนะคะ ตามไพ่นี้เนาะ Oracle นี้เนาะแล้วก็คุณก็ยังสามารถที่จะวิ่งโลดแล่น หรือทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเหมือนแบบเห็นไหมเห็นม้าควบไหมมันไปได้ไกลอ่ะมันก้าวหน้าไปข้างหน้านะคะ ในรอบระยะเวลาอาทิตย์นี้หรือสัปดาห์นี้คุณค่อนข้างดีนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็น random นี้นะคุณค่อนข้างดี แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบอะไรที่คุณ เปิดใจ รับฟังปัญหาหรือแก้ไขปัญหาหรือคุณอาจจะเหมือนแบบเอาปัญหาของคุณโยนออกไปจากตัวเองได้แล้วนะคะ หลังจากที่คุณแบบเก็บความรู้สึกเก็บอะไรมานานนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะ พลังงานคุณค่อนข้างดีมากๆนะคะ ในรอบระยะเวลาตอนนี้นะ อ่ะ ต่อไปเราก็มาดูมาเช็ค ว่าเขาคนนั้นอะ เขาที่คุณคุยด้วยอะหรือเขาคนนั้นอะชอบอะไรในตัวคุณ โอเคอะโอ้ยค่ะ แน่นอนค่ะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ Chariot ใบแรกขึ้นมาแล้วนะคะ Chariot ก็หมายความว่าไพ่ใบที่7นะคะ เป็นคุณเปรียบเสมือนแบบนักรบนะคะ ที่ไม่ เกรงกลัวสิ่งใดเลยนะคะ คุณกล้าได้กล้าเสีย คุณกล้าท้าชน คุณเป็นคนตรงๆ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีความคิดที่มันโลดแล่นอะนะคะ คุณ นิ่งได้ บูได้บุญได้นะคะ ในคนคนเดียวกัน นะคะ เสน่ห์ที่ดึงดูดเขาก็คือตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวคุณเองเป็นแบบนี้เลยนะ ตอนนี้นะ ไม่เพียงเพราะพลังงานออร่าหรือพลังงานในจักรวาลที่คุณแบบสะสมมาหรือพลังงานความดีของคุณเนี่ยนะคะ มันแผ่รัศมีมาแล้ว ในตอนนี้นะคะ Chariot มาเป็นประกบกันเนี่ย ก็หมายความว่าคุณมีพละกำลังกายพละกำลังใจหรือสิ่ง โห มีอะไรที่มันดีมากๆเลยอะเหมือนอัศวินตนเนี้ยกำลังอยู่บนราชสิงห์ใช่ไหม แล้วก็โลดแล่นนะคะ ในวงการ บันเทิงหรือวงการออนไลน์ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำตอนเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ และตรงเนี้ยมันไปเตะตาเขา และคุณเป็นคนค่อนข้างเก่งนะคะเขาคนนั้นนะกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยโหมันตรงใจเขามากๆเลยนะ เขาชอบคนแบบนี้นะ เขาชอบคนแบบการเป็นผู้นำไม่ย่อแยะ ไม่ ย่อแยะ ไม่ย่อท้ออ่ะ คุณมีตรงนี้อ่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นท่านผู้หญิงที่เข้ามาดู คุณผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ คุณจะเป็นเหมือนแบบ อัศวินตนนี้เลยอ่ะ คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ แต่คุณเป็นเหมือนแบบคนที่คนสู้คนอ่ะ นะคะ ไม่ยอมคนอ่ะ แล้วเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ สะอาดสะอ้านอ่ะ รักธรรมชาตินะคะ แล้วก็ รักในสิ่งที่คนบางคนเขาทำไม่ได้แต่คุณทำได้อะ เป็นในรูปแบบแบบนี้เนาะ เรามาดูกันนะคะว่า เขามองอะไรส่วนดีในตัวคุณบ้างหรือเขาชอบอะไร ว้าว คุณเป็นคนที่ค่อนข้างนี่ไงเข้ากับคนอื่นได้นะคะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก่งนะเหมือนเห็นไหม เห็นไหมเห็นราชินีตัวนี้ไหมถือเหรียญนะค่อนข้างเยอะมากเลยเห็นปะคะ นะคะ คุณคือคนคนนี้นะเสน่ห์ของคุณดึงดูดเขาแล้วก็ชอบคุณนะ คุณเป็นคนที่อารมณ์ enjoy มาก แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ คุณคุยไปเรื่อยอ่ะ คุณก็เหมือนแบบ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้อ่ะ นะคะ เขาคนนั้นชอบคุณมากนะตอนนี้นะ เขาค่อนข้างหลงเสน่ห์คุณหัวปักหัวปั๊มเลยนะ และเขาก็เหมือนแบบชอบในตัวคุณมันมีแบบออร่า มีอะไรที่มัน ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ นะคะ เป็นทั้ง ภาวะผู้นำก็ได้ เป็นเพื่อนคู่คิดก็ได้ หรือเป็นคนที่นี่ไง บทคุณจะนิ่งคุณก็นิ่งเลยอะ <laughs> บทคุณจะนิ่งคุณก็นิ่งนะคะ เหมือน The Emperor นี่เลยเนาะ เหมือนแบบราชาตนนี้เลยอะ คุณจะนิ่ง คุณจะเหมือนแบบนิ่งเลย นิ่งฟัง นิ่ง นิ่งแบบนิ่งเฉยอะ นิ่งแบบเอาเรื่องเหมือนกัน เขาจะชอบตรงนี้ของคุณนะ โอ้ นี่ไง เป็นเหมือนคิงนะคะ คือราชาตัวนี้นะคะ อีกมือหนึ่งก็ถือ เห็นไหม ของวิเศษอยู่ในมือ อีกมือหนึ่งก็ถือกระถา นั่งมอง คุณจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็คิดในใจว่า ถ้าเขาแบบได้คบกับคุณหรืออยู่กับคุณเนี่ย คุณจะต้องแบบปกป้องเขาได้แน่ๆเลย พอที่ผ่านมานะ เขาอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเหยาะแยะเหยาะแยะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่สู้งาน แต่คุณนี่โคตรบู๊เลยอะ เป็นคนที่ ปังมากอะ นะคะ เวลาคุณท้อใช่ไหม เวลาคุณท้อเขาชอบตรงที่คุณท้ออะ คุณท้อนะ คุณมีสภาวะทางอารมณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นคนตรง เป็นคนพูดตรงๆเหมือนกัน แต่เวลาคุณเจอเขาอะ ตัวคุณเองอะ คุณเจอเขาอะ คุณจะไม่เอาเรื่องที่มันแบบว่าที่คุณท้ออะ หรือเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน judgment เห็นไหม judgment นะคะ judgment ไพ่ใบนี้มันก็คือเป็นไพ่ judgment นะ คุณไม่เอาเรื่องที่มันแบบทำให้เขาปวดหัว เวลาเขาคุยกับคุณอะ คุณไม่เอาเรื่องที่มันปวดหัว หรือว่าเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจอะ ไปคุยกับเขา ฉะนั้นเขาก็ชอบคุณมากตอนนี้นะ คุณมีจุดเด่นตรงนี้นะ มากกว่าคนอื่นที่เขาแบบได้คุย หลายๆคน คุณก็อยู่ในใจเขาอยู่นะ คุณเก็บอารมณ์ คุณเก็บอาการ คุณเก็บความรู้สึก ได้เห็นไหม Magician ไม่ว่าเขาจะคุยอะไรกับคุณก็ตาม คุณค่อนข้างเก็ต คุณค่อนข้างเข้าใจ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเข้าใจธรรมชาติ สภาพแวดล้อมที่เขาคุยด้วย เขาคนนั้นน่ะ ที่กำลังคุยกับคุณ หรือเขาคนนั้นที่เลิกคุยกับคุณไปแล้ว ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ หรือคนที่กำลังอยู่แดนไกลเนี่ยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ หรืออาจจะได้ร่วมลงทุน เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้าง หรือแม้กระทั่ง ได้ของขวัญ นะคะ ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดจากคนคนนี้นะ ที่เขาจะให้คุณไม่ใช่เพราะว่า เขาเสน่หาคุณมาก แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดีและเข้าใจเขา หรือคุณไม่เคยที่จะเรียกร้องเงินทองหรืออะไรกับเขาเลย แม้กระทั่งแบบเขาคนนี้ก็ทดสอบใจคุณเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่มีความโลภไหม มีความต้องการไหม เอาแหละมนุษย์ทุกคนนะมันก็มีความต้องการหมดแหละนะคะ ในจักรวาลนี้นะ มันถูกจัดสรรมาให้ทั้งรักโลภโกรธหลง อยากได้อยากมีนะคะ ทุกคนแหละ แต่ว่า ตัวคุณเองอ่ะ คุณในสายตาของเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่ไม่โลภ เป็นคนที่ไม่อยากได้ของใคร หนำซ้ำอ่ะ คุณเป็นคนเป็นผู้ให้ด้วยซ้ำ คุณมีเท่าไหร่คุณก็ให้หมด แม้กระทั่งเขาอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ เขาเคยคิดลองใจคุณว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ แต่คุณเนี่ยไม่เคยที่จะเหมือนปีปากเลย ในการที่จะ ไม่ช่วยเหลือเขา ฉะนั้นเขาก็จะประทับใจ เรื่องหนึ่งนะที่ประทับใจคือคุณไม่ได้คบเขาเพื่อเงิน ตรงนี้เขาประทับใจคุณมาก เห็นไหม หนึ่งเหรียญก็คือเหรียญตรงนี้คุณเป็นคนที่มีมุมานะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเอง ใช้เงินเอง ชงเงินเอง กินเงินเอง เหมือนแบบคุณไม่ได้ต้องการเงินจากเขา คุณต้องการที่จะคบเขาด้วยแบบความสบายใจมากกว่า และคุณก็ไม่ได้ผูกมัดเขา ผู้หญิงบางคนหรือผู้ชายบางคนน่ะนะคะ เวลาคบใครสักคนน่ะ จากแรนดอมนี้นะคะ จะชอบผูกมัด จะชอบเอาใจไปผูกมัด หรือ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ฉะนั้น มันก็จะทำให้ไม่หลุดจากพันธนาการนี้หรอกนะคะ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ถึงคุณจะเป็นคนตรง แต่คุณเป็นคนตรงที่ค่อนข้างมีเหตุผล คุณจะ มอง เหมือนคุณมองเห็นไหม นะคะ อัศวินตนนี้กำลังถือแบกโลกไว้ ถือไม้เท้า คุณไม่ได้คิดว่า เขาเป็นอุปสรรคในชีวิตคุณ คุณจะบายพาสผ่านไปได้ เมื่อไหร่ที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน หรือเมื่อไหร่ที่คุณกับเขาไม่ได้เจอกันเลย คุณจะไม่งี่เง่า เขาชอบตรงที่ว่าคุณไม่งี่เง่า คุณก็ทำงานของคุณไป คุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะคุยกับคุณหรือไม่ได้คุยกับคุณ เพราะคุณค่อนข้างเป็นคนที่อินดี้ โลกส่วนตัวเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ในทางกลับกันในใจคุณก็ รุ่มร้อนเหมือนกันนะคะ รุ่มร้อนคิดถึงเขา อยากรู้ อยากเห็น อยากแบบเฮ้ยเขาทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ย เขาอยู่กับใคร แต่คุณเก็บอาการไว้ คีปลุกไว้นะคะ นี่เป็นส่วนดีของคุณที่เขาแบบ ที่เขาชอบคุณ และคุณก็เป็นคนรักครอบครัวมากนะคะ คุณเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนรักพ่อแม่ เป็นคนรักญาติพี่น้องนะคะ คุณเสียสละนะคะ เขาจะมองคุณเป็นหลักว่าถ้าคุณน่ะ เสียสละให้กับคนในครอบครัวได้ ฉะนั้นคุณก็ต้องเสียสละให้เขาได้เช่นกัน นี่ไง เป็นคนอบอุ่น ถ้าเขาได้คุณเป็นสามีหรือภรรยาน่ะ เขาจะเหมือนแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ เหมือนอันเนี้ย เขาจะเหมือนแบบอิ่มเอมใจ เขาไม่ต้องเหมือนแบบ คิดอะไรอะ เหมือนตอนนี้เขามีกิจการหรือมีอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ คุณสามารถเป็นคู่คิดให้เขาได้ สามารถเป็น GPS หรือเดินนำทางในโลกนี้ได้ <laughs> หรือจักรวาลนี้ได้อะไรเงี้ย เขาคิดแบบนี้นะ เอาง่ายๆนะ เขาคนคนนี้หรือเขาคนนั้นเนี่ย นะคะ เขาต้องการคนที่เป็นสภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมาก ซึ่งในตัวคุณเองตอนนี้คุณตอบโจทย์เขาเห็นไหมอัศวินถือไม้เท้านะคะ King นะคะ อัศวินถือไม้เท้าก็มันก็หมายความว่าเขาก็คุณก็ เขาไม่คุณไม่เขาไม่ต้องลงมือทำอะไรอะ่ะคุณก็รู้ใจเขาเพียงแค่เขานั่งอยู่เฉยๆอย่างเช่นคุณเจอเขาเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเสิร์ฟให้หรือจะทำให้ทุกๆอย่าง คุณแก้ไขสถานการณ์ให้เขาได้ในทุกๆเรื่อง แต่ในทางกลับกันคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันคบกับคนคนนี้ นะคะ เอาละมันเป็นเรื่องปกติค่ะที่ส่วนที่เขาประทับใจในตัวคุณหรือสิ่งที่เขาชอบคุณ คุณต้องเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าบอกแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่อินดี้เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้แต่คุณชอบคนประเภทนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนกันมาก มันก็มีหลาย ๆ ครั้งที่คุณแบบท้อท้อกับเขา อยากจะปล่อยมือ อยากจะวางมือ อยากจะเหมือนแบบไปแล้วฉัน ไม่อยากจะอยู่กับเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเธอค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนใจโลกเหมือนค่อนข้างเหมือนฤาษีเหมือน hermit ไม่สนใจโลกเลย ไม่สนใจการกระทำของคุณหรือไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไง แต่สิ่งที่คุณอยู่กับเขาได้ หรือเขาอยู่กับคุณได้ก็คือ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติคุณ ฉะนั้นเขาประทับใจคุณมาก แล้วมันเป็นข้อดีในตัวคุณด้วยนะ คุณเป็นคนขี้เกรงใจคนมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบ ความเป็นผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนของคุณค่อนข้างเยอะ คุณไม่เหยาะแหยะคุณไม่เหมือนเด็กอะ คุณเหมือนบางอารมณ์คุณก็จะเหมือน The Sun บ้าง บางอารมณ์คุณก็จะเหมือนราชินีถือไม้เท้านี้บ้าง คุณจะเหมือนแบบ เวลาคุณอยู่ทำอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีค่อนข้างมีออร่าและโดดเด่นในสายตาเขา ยิ่งคนที่ทำงานร่วมกันหรือองค์กรเดียวกันนะเขาจะมองคุณเป็นที่หนึ่งในองค์กรนั้นเลย นะคะโอเคเนาะถือว่าไพ่ random นี้เป็น random ที่ค่อนข้างน่ารักมาก แล้วก็เป็น random ที่ดีนะคะ ใครที่เข้ามาฟังในคลิปหรือ EP นี้นะคะ สามารถยิ้มได้เลยนะ เขาอะชอบนะคะ ถึงแม้เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณมาก อาจจะให้ความหวังคุณ หรือ หรือไม่ได้ชัดเจนกับคุณเลย คุยผ่านๆหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณอะแค่คุยไปวันๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ยังเหมือนแบบบางวันคุณอาจจะแบบคิดถึงเขาจนมันแบบหัวใจแทบแบบ เฮ้ยละลายเลยทำไมเขาไม่รับสายเรานะคนคนนี้นะบอกไว้เลยว่าเขาไม่ได้แค่ไม่รับสายคุณนะเขาไม่รับสายใครแต่เขาก็เฝ้ามองคุณคุณเป็นตัวเลือกอย่าใช้คำว่าคุณเป็นตัวเลือกหนึ่งที่อยู่ในใจเขาเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ที่อยู่แดนไกลก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่แดนไกลต่างประเทศ นะคะ คนที่กำลังคุยด้วยกับคุณที่อยู่ต่างประเทศ คุณเป็น choice หนึ่งอะค่ะในการที่เขาอยากจะมาหาเลยแหละ เพราะความเป็นมีมิตรสัมพันธ์ของคุณและความ enjoy ของคุณความ entertain ของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ถึงคุณจะไม่ได้ได้อะไรจากที่เขาให้อะไรเงี้ย คุณก็ไม่เคยเรียกร้องนะคะ ทั้งที่คุณแบบแสนจะเจ็บปวดทรมานอะไรเงี้ย แต่คุณก็ไม่เคยที่จะเหมือนแบบเหมือนเป็น แม่บ้านแม่เรือนพ่อบ้านพ่อเรือนที่หาเงินเก่ง แล้วก็รอคอยสามีรอคอยภรรยารอคอยคนรักอะไรแบบเนี้ยไม่ปริปากพูดเลย เอาแหละแต่ในทางกลับกันคุณก็ค่อนข้างท้อและเหนื่อยกับเขาที่เขาไม่เคยที่จะเปิดใจให้กับคุณเยอะขนาดนั้น เพราะว่า คุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันไม่ไปไหน มันไม่ได้คืบหน้าเลยอะคุณได้แต่โฟกัสไปที่เขาคุณไม่ได้รักตัวเองอะไรเงี้ยคุณนะคะ คุณไม่ได้ดูแลตัวเองเลยแม้กระทั่งร่างกายคุณคุณแบบโฟกัสที่เขาคนเดียวเลย อาจารย์ก็จะบอกว่าความรักมันห้ามกันไม่ได้ คุณรักเขามากจนลืมโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะได้ อยากจะเป็นหรืออยากที่จะสัมผัสมัน หรืออะไรก็ตามนะคะ เขาคนนั้นน่ะที่คุณนึกถึงเนี่ยได้เจอคุณแล้วเขารู้สึกแบบเฮฮาปาร์ตี้ รู้สึกแบบอยากทะนุถนอมคุณแล้วก็ มันอบอวลไปด้วยความรัก มันอบอวลไปด้วยความสุข มันอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมบรรยากาศ ที่เขาได้เจอคุณ ที่เขาได้สัมผัสคุณ ที่เขาได้ รู้สึกว่าเขาอะอยากจะเปลี่ยนตัวเองมากๆเพื่อคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ตรงมาก และเป็นคนที่ไม่เคยได้รับความรักอันอ่อนโยนแบบนี้จากใคร เฮ้ย แต่เขามาเจอคุณอะ เขาประทับใจมากเลยนะ โอ้เขาประทับใจนะ เขาอยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ เขาชอบมากเลย ความเป็นไทยของคุณ ความเป็น คนที่มีน้ำใจ ความเป็นคนมีมารยาทนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียงลำดับได้ เขาคิดแล้วว่าถ้าเขาเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต หรือเขาเลือกคุณเนี่ย คุณจะต้องเป็น หนึ่งผู้นำแหละ สองเป็นผู้ตามที่ไม่ขัดแข้งขัดขาเขา เขาจะต้องเจริญในหน้าที่การงานและ เป็นคนที่นำพาเขาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเขาในทุกด้านที่มี ช่วยเหลือในกิจการร้านค้าเขา ช่วยเหลืองานเขา ช่วยเหลือในทุกๆอย่างที่ เขาอาจจะไม่เคยได้รับจากใครเลยที่เสียสละให้เขามีแต่เขาอะเสียสละให้คนอื่น ฉะนั้น ยิ้มได้เลยค่ะกับ random นี้เนาะเป็น random ที่ดีมาก แล้วก็เป็น random ที่มันแบบ ความชัดเจนมันเริ่มเกิดขึ้น เอาล่ะ สิ่งที่คุณเคยคบกันมานะคะตลอดระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยมีความชัดเจนเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา แต่ช่วงนี้มันเป็นรอยต่อของความคิดของเขา เขาเริ่มที่จะชัดเจนกับคุณ เขาเริ่มที่จะมองคุณในจุดศูนย์กลางจักรวาลนี้ เขาเริ่มมองคุณว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนดี เขาเริ่มที่จะ มองคุณเป็นตัวเลือก ที่หนึ่งแหละ นะคะ เขาถึงได้บอกว่าความพยายามไม่เคยที่จะทรยศใครนะคะ เรารักคนมีเจ้าของ เขาอาจจะกำลังเลิกกับใครบางคนที่กำลังเลิกนะ ตัวเลือกช้อยนั้นคือคุณเลยนะ คุณเรียนรู้นะ บางคนเนี่ยอยู่ในสถานะของมือที่สาม รักเขาข้างเดียว รักเขาเหมือนแบบ รักมาก เจ็บมาก ท้อมาก ไม่สบายใจก็เพราะเขา ท้อก็เพราะเขา ร้องไห้ก็เพราะเขา เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมด แต่อาจารย์ก็มองว่าความรักอะ มันก็เหมือนน้ำผึ้ง เวลาเรามีความสุขเราจะหอมหวานมาก แต่เวลาเราทุกข์ เราก็จะเหมือนน้ำผึ้งอาบยาพิษเลย เราจะขมขื่น เราจะเหมือนแบบ ทรมานใจ แต่เราก็ยังรักเขา เพราะเราใช้สติใช้ปัญญาของเรานะคะ เราไม่รู้หรอกว่าความรักของเรามันจะไปจุดไหน แต่เราใช้ใจที่มันโอบอ้อม เหมือนเราแบกโลกไว้ทั้งโลกหนึ่ง แต่ว่าการที่เราได้แบกอะไรไว้อะ วันนี้มันประสบผลความสำเร็จกับเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันได้ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอมีคุณค่า เธอมีคุณค่าในความรักและเธอมีค่า มาก ที่คู่ควรที่จะ ให้เขามารักเธอตรงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่า random นี้เป็น random ที่ค่อนข้างดีมากนะคะ กับใครสักคนที่กำลังรอความรักหรือเขามองแบบเราเป็นเช่นไร โอ้เขามองเราเป็นยังไงนี่เลยจาก random นี้นะ เพราะเราเป็นคนดีมากพอที่จะ เราต้อง เป็นคนดีมากพอเราต้องมองว่าเราดีนะ แล้วเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างอดทนมากๆนะคะ random นี้อาจารย์ก็บอกว่า จะทำให้คนที่กำลังมีความทุกข์ตรงนี้ยิ้มได้นะคะ เราคิดถึงเขาใช่ไหมมาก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 ตอนนี้ แนะนำจาก random นี้อีกหน่อยหนึ่งก็คือทักเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็พูดกับเขาบอกความรู้สึกความสัมพันธ์ คนคนนี้ชอบให้เธอพูด บอกรัก ทุกวัน หรือบอกคิดถึงทุกวัน เขาจะเหมือนแบบแพ้คนบอกรักนะ หรือคนแบบ ชมเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาจะเป็นคนบ้ายอก็ใช่นะคะ เขาเป็นชอบบ้ายอแล้วเขาเป็นคนที่ชอบแบบให้เราพูดหวานๆไม่เป็นคนล้างสองหรือเป็นคนที่ไม่น่ารักอะนั่นนะคะเขาคนนี้นะแล้วเขาก็มองเธอว่าเฮ้ยตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะชัดเจนกับเธอแล้ว แล้วก็อยากจะให้ใจ ให้ความสัมพันธ์ ให้มิตรไมตรีให้กำลังใจกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้นะคะก็หวังว่า random นี้นะคะจะทำให้คนที่ตกหลุมรักใครบางคนหรือคนที่กำลังคุยเนี่ย นะคะ กันเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจได้บ้างนะคะ เขามองคุณแบบนี้เลยนะ แล้วก็คุณก็เป็นตาม random นี้เพราะพลังงานของคุณมันล้นเหลือมากพลังงาน energy คุณพลังงาน ความคิดคุณ mindset คุณมันบวกกันที่มาลงล็อกพอดีเลย ฉะนั้น อาจารย์ก็บอกว่าวันนี้จะเป็นอีก random หนึ่งที่ทำให้คน โสดกำลังมีแบบกำลังคุยอ่ะมีคู่แล้วก็คนที่กำลังคุยกันหรือสามีภรรยาคู่ไหนที่แบบ ที่เขา แบบ กลับเข้ามาคุยใหม่อย่างเงี้ยนะคะ จะรักกันเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้อาจารย์ก็หวังว่า random นี้จะเป็น random ที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ คนที่เข้ามาดู random นี้นะคะ จนจบนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอให้แบบมีความสุขยิ้ม แล้วก็ยิ้มรับในสิ่งดีๆนะคะ พลังงานมันจะได้บวกกับ การดูนี้เข้าไปด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องความรักนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ